เฮ้ยถ้าฟีเจอร์หรือฟังก์ชันของ AI หรือ ChatGPT มันทำระดับนี้ การทั้งการ recruitment การจ้างงานการ upskill reskill ของคนจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ข้อมูลขององค์กรต้องให้ความสำคัญว่าระบบที่ไม่ใช่ระบบที่ควบคุมได้โดยองค์กรเนี่ยอย่าได้เอาความลับขององค์กรออกไปใช้
ผมว่าอยากจะฝากทีมพี่ๆ HR ครับ อย่างเช่นตะกี้ที่พี่โอมบอกเปิดรูปตัว Bing Creator ที่มันทำรูปภาพใช่ไหมครับ คือแต่เดิมอะครับเวลาสมมติเราจะรับคนนะครับ สมมติเราต้องการภาพที่เป็น 3D เป็นออกแบบกราฟิก character สวยๆครับ พนักงานที่เราถึงแผนกแรกก็คือ graphic design เราไปจ้าง graphic design แล้วก็บอกโอเค ฉันต้องการแบบนี้นะ ก็พรรณนาโวหารเข้าไป เขาก็อารมณ์ศิลปินบ้างติดบ้างไม่ติดบ้าง อารมณ์ดีก็ทำออกมาเต็มไปหมด อารมณ์ไม่ดีก็เออพี่ๆเดี๋ยวทำให้ ใช้เวลาประมาณเกือบสัปดาห์ create มาได้ draft หนึ่งออกมา 10 ภาพ 5 ภาพก็แล้วแต่ แล้วก็ปรับ adjust แต่กลายเป็นว่าถ้าวันนี้ครับเราใช้ ChatGPT ในการช่วยในการสร้างรูปภาพออกมานะครับเราจะใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที สามารถออกมาได้ 5 ภาพ 10 ภาพ แล้วเอาภาพนั้นไปแต่งต่อเพิ่มเติมนะครับ กลายเป็นว่า future ของ workforce ครับมันอาจจะกลายเป็นคนที่ พรรณนาโวหารเก่งๆ เขียน prompt เก่งๆนะครับแล้วก็feed ให้ ChatGPT ที่เป็น Copilot ของเรานะครับแทนที่ต้องไปจ้าง graphic design เงินเดือน4-5 หมื่นอาจจะกลายเป็นการจ้างเด็กอักษรที่เงินเดือน 20,000 กว่าบาท แต่มีสมองซีกขวาที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็พรรณนาโวหารเก่งๆนะครับเนาะแล้วก็ให้ ChatGPT มันทำ output same output และเร็วขึ้นนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปนะครับนะประมาณนี้รวมถึงอย่างที่พี่โอมบอกคุยกันหลังไมค์ว่า อย่างเช่น เราจะมองว่าคนที่เขียน coding ได้เป็นมนุษย์ทองคำนะครับโอ้โหแบบย้ายย้ายงานทีนึงขึ้นเงินเดือน 30% 50%นะครับปี 2 ปีก็ย้ายงานทีนึงนะครับกลายเป็นว่าวันนี้ ChatGPT ช่วยเราในการเขียน coding ได้นะครับมันทำให้ ผมว่าพี่ๆ HR ก็ต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ว่าเฮ้ยถ้าฟีเจอร์หรือฟังก์ชันของ AI หรือ ChatGPT มันทำระดับนี้ การทั้งการ recruitment การจ้างงานการ upskill reskill ของคนจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับอย่างเช่นเราคุยกันว่าเฮ้ย soft skill หนึ่งที่เราอาจจะต้อง train ให้กับคนที่ทำ coding คือ แทนที่เธอจะไปฝึกเรื่องของการเขียน Python ภาษาเก่งๆ กลายเป็นให้คน สาย tech คิดสมองซีกขวาคิด prompt เก่งๆ ให้ ChatGPT ช่วยเขาในการเขียน coding ออกมาครับผมว่า หลักสูตรที่สมัยก่อนเราก็จะเรียนเรื่อง หลักสูตรทั่วๆไปมันอาจจะต้องมีหลักสูตรพวกนี้ให้กับคนในกลุ่มนี้มากขึ้นนะครับแล้วผมเชื่อว่าHR เลยหรือว่าผู้บริหารเอ่ยเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการช่วยผลักดันตรงนี้นะครับทำสำหรับเราคือว่าหนึ่งเรารู้ก่อน แล้วเราเป็น คนช่วยในการผลักดันนะครับเนาะก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ
ค่ะก็ทำยังไงให้คนสามารถที่จะควบคุมใช้งานเทคโนโลยีได้นะคะ คุณโอมต่อเลยค่ะ มีอะไรอยากฝาก
ครับโหอาจารย์บีสรุปให้ผมเรียบร้อยแล้วฮะ ถ้าจะเพิ่มเติมอีกสักนิดก็คือถ้าใครยังไม่ได้ลองใช้ www.bing.com นะครับ แล้วก็ตัว Bing Image Creator ไปลองเล่นเลยครับ ตรงนี้ไม่เสียตังค์แต่ทำใช้เรื่องส่วนตัวนะ ถามสูตรอาหารให้มันแนะนำนู่นนี่นั่น หรือเราเหงาๆก็ให้มันเป็น Career Coach ให้เหมือนที่ผมทำเมื่อสักครู่ นะครับ และสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำเลยคือเรื่องของข้อมูลขององค์กร นะครับ ต้องให้ความสำคัญว่าระบบที่ไม่ใช่ระบบที่ควบคุมได้โดยองค์กรเนี่ยอย่าได้เอาความลับขององค์กรออกไปใช้นะครับ ควรจะเริ่มกลับไปคุยภายในแล้วว่าถ้าเทคโนโลยีมีความจำเป็นกับ Innovation ในองค์กรเพื่อ do more with less นะครับ โทรหา Microsoft นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยครับ
ค่ะก็ยังเน้นย้ำในเรื่องของความระมัดระวังในการใช้เทคโนโลยีนะคะ พี่ชุเลยค่ะมีอะไรอยากฝาก HR
ค่ะ พี่ก็จะไม่ ChatGPT กับเขาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาขายไปเยอะแล้ว พี่อยากฝากพวกเราทุกคนกับคำเดียวเลยคำว่า purpose ค่ะ คือพี่ชูคิดว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอให้เราเริ่มต้นด้วยคำว่า purpose นะคะ วันนี้คุณมาที่นี่คุณมี purpose อะไร คุณตอบตัวเองได้แล้วหรือยัง เช่นเดียวกัน คุณจะใช้ Chat GPT เพื่ออะไร คุณจะพัฒนาคนเพื่ออะไร คุณจะเติบโตเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มต้นแล้วคุณเข้าใจก่อนว่าโจทย์ของคุณคืออะไรแล้วเนี่ย หรือแม้กระทั่งการใช้ AI purpose ของคุณคืออะไร นะครับ ถ้าคุณมีคำว่า purpose เริ่มต้นในทุกๆ element of life เนี่ย มันจะทำให้ไม่ว่าคุณจะดำรงชีวิตส่วนตัวดำรงชีวิตในเรื่องของ professional เนี่ย มันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มทุกๆวัน แล้วทุกๆวันมันจะคือการเรียนรู้ของคุณค่ะ
ค่ะปิดท้ายที่คุณต้นนะคะ อยากจะฝากอะไรถึงบรรดา HR บ้างเกี่ยวกับการใช้ Data การใช้ AI ค่ะ
ครับก็ขออนุญาตต่อจากพี่ชูเลยแล้วกันนะครับ ก็จาก Purpose พี่ชูครับ ของผมก็ จากพอเรามี Purpose แล้วนะครับ จังหวะที่เราจะ action อะไรต่อฝากนิดนึงครับทุกท่านเราลองใช้ Data หรือว่า Information ข้อมูลเนี้ย มาใช้ในการย่อย Activity หรือว่าสิ่งที่เราสังเคราะห์จาก Purpose ตรงนั้นนะครับ ดูว่าการที่จะไปถึง Purpose ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถมี Information หรือ Data อะไรมา support ให้ทุกๆคนเนี่ยทำ action ต่างๆเนี่ยให้ไปต่อ Purpose ได้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ
ค่ะตอนนี้ก็ถึงช่วงของคำถามนะคะ ไม่ทราบว่าในห้องนี้เนี่ยมีใครที่อยากจะยกมือถามสักหนึ่งคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีเนี่ยเก๋จะขอไปคำถามที่มีทางบ้านที่ถามมานะคะ ก็ถามในส่วนของ HR ค่ะพี่ชูว่าในส่วนของ HR เองเนี่ยจะมีบทบาทยังไงในการสื่อสารเพื่อสร้าง awareness เพื่อสร้าง engagement ของในแต่ละระดับขององค์กรให้เขาเห็นความสำคัญของการใช้เทคโนโลยีโดยเฉพาะ Data แล้วก็ AI ในการขับเคลื่อนองค์กรค่ะ
เหมือนเดิมเลยเวลาจะทำอะไรก็แล้ว แต่ถ้าพูดคำว่าคนก็ชี้มาใช่ไหมคะ ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะถ้าคุณพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงองค์กร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พี่ชูว่าใครคือเจ้าของ สำคัญสุด ใครคือ owner
อืม ค่ะ
ใครคือ business case owner คนนั้นน่ะคือคนที่ต้องนั่น แต่บทบาทของ
ค่ะ
HR พี่เชื่อว่าเราต้องเปลี่ยนบทบาทจากการที่เป็นครูใหญ่ประจำบริษัท ควบคุมทุกอย่างไว้เนี่ยกลายเป็น enabler ที่จะช่วยให้ owner of business purpose หรือ business process นั้นนะเขาประสบความสำเร็จ ใช้ความรู้ความสามารถของเราในการช่วยเขาจะสื่อสารอย่างไร จะ engage อย่างไรจะ build skill อย่างไร
อืม
จะโค้ชอย่างไรจะสร้างตัวแปรอย่างไร อันนี้คือหน้าที่ของเรา
ค่ะ
นะคะ แต่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเราจะต้องทำงานสอดประสานกัน
อืม
นะคะ อย่าทำทุกเรื่องโดยการที่ HR ลุกขึ้นมาเป็นแม่ทัพในทุกเรื่อง เราต้องทำตัวเป็นลมใต้ปีกของผู้บริหารองค์กรทำอย่างไรให้องค์กรมันขับเคลื่อนได้ภายใต้ความช่วยเหลือโดยใช้ professional knowledge ที่เรามีช่วยเขา เพราะว่า business เดินได้ด้วย business นะคะ ไม่ได้เดินได้ด้วย HR ค่ะ